สวัสดีครับผมมะโหนกทางเลือกใหม่ครับวันนี้มาที่พักครับเจอว่าที่ผู้สมัครครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำเลยครับอาจารย์ชื่ออะไร
ครับผมชื่อนายศักดิ์ชัยพัฒนะนะครับ หรือว่า ในนามของนักจัดรายการวิทยุนะครับ นิกเนมว่าดีเจปลาเมืองนนท์คนไทรม้าครับ
อ๋อ อาจารย์ปาเมืองนนท์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอาจารย์มีอะไรมาฝาก ประชาชนบ้างครับคิดยังไงครับมาทางเลือกใหม่ครับอาจารย์
ก็ ผมนี่ได้สัมผัสกับท่านหัวหน้านะฮะ คุณราเชนตระกูลเวียงนะฮะแล้วได้พูดคุยกัน ก็มีความคิดและอุดมการณ์เดียวกัน
อืม
และชื่นชอบในความอดทนของท่าน และความใจกว้างของท่านนะที่จะทำให้ พรรคของเราเนี่ยดูแลประชาชนได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มากแต่ มันก็คงจะมีประโยชน์กับประชาชนมากพอสมควรนะครับ
เรื่องนโยบายนะอาจารย์อาจารย์ว่าไงครับครับ
เรื่องนโยบายที่เราได้พูดคุยกัน
อืม
แล้วก็พูดคุยกับว่าที่สสหลายๆท่านนะที่เข้ามาก็มีอุดมการณ์เดียวกัน
อืม
คือจุดประสงค์คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ย ถ้าทุนสามสถาบันชาติศาสนาโลกพระมหากษัตริย์ตลอดทั้งความเป็นอยู่ของประชาชนที่ประเทศของเราเนี่ยกำลังประสบปัญหากันอยู่นะอยากจะทำให้ประชาชนเนี่ยกินดีอยู่ดีแล้วก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากกว่าเดิมนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้เราเล็งเห็นความสำคัญเป็นอย่างสูงเลยครับ
อย่างน้อยมันก็เข้าถึงกลุ่มทุนเงินทุนใช่ไหมอาจารย์ครับเพราะว่าถ้าเรามีทะเบียนบ้านปุ๊บเราได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องนะฮะ อันนี้ท่านหัวหน้าก็ได้เสนอมานะแล้วก็พูดคุยในด้านของ เงินทุนนะ 36,000 เงินทุนเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน ครับ
36,000นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะเพราะว่าณปัจจุบันนี้
อืม อืม
คนหันเข้าไปหานะเงินทุน
นอกระบบ
นอกระบบมากเลย
<laughs> หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก <laughs> ครับ
แล้วตอนนี้พอไปกู้นอกระบบมาแล้วเนี่ย
อืม
การที่จะส่ง return กลับให้กับคนที่มาให้กู้เนี่ย
อืม
มันก็ยากนะฮะเพราะว่าบางทีวันหนึ่งพันสองพัน
ครับ อืม
ซึ่งหาปกติแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยนะฮะแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหากับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะเมื่อมีปัญหาในด้านอาชญากรรม
ครับ อืม อืม
ตบตีกันแล้วก็มาทำร้ายกันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่ตำรวจก็ต้องมาเดือดร้อนในการที่จะ มาทำคดีความแทนที่จะเอา
อืม
สิ่งที่ดีๆไปแก้ไขปัญหาประเทศชาติเรื่องที่สำคัญกว่านะฮะอันนี้ผมเล็งเห็นนะฮะ
อืมก็ เห็นข่าวบ่อยๆครับอาจารย์
ใช่
ไปฆ่ากันไปตบตีกันเนี่ยูเนาะ
ถ กครับ
เออครับผม
นั่นแหละแล้วมันกระทบนะกับเศรษฐกิจของบ้านเมือง
อืม อืม
อันนี้ผมว่าอยากจะให้เป็น วาระแห่งชาติ
ครับ
ของประเทศเรานะซึ่งอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้
อืม
หาแหล่งเงินทุนนะก็คือธนาคารของรัฐเนี่ย
อืม
มาช่วย support นะในด้านนี้นะซึ่งท่านหัวหน้าก็บอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยนะทุกครัวเรือนเลยจะกู้ได้ก็ประมาณ
อืม
36,000 นะ36,000ต่อปี
ครับ ครับ
แล้วก็จะ return ให้กลับมาคือส่งกลับมาเนี่ยเดือนละ100นะถ้าใครมีประวัติดีเมื่อได้ครบ1ปีแล้ว
อืม ได้อีกหนึ่งเท่า
ประวัติดีมากู้ใหม่ได้อีก1เท่านะพร้อมทั้งถ้าเกิดเจ้าบ้านเนี่ยเสียชีวิตนะฮะก็เป็นอันว่าหนี้นี้
อืม จบหนี้กัน
จบกันเลยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
อืม ครับผมไม่เป็นภาระของลูกหลานแล้วก็ทำให้เรามีเงินมาทำมาหากินไหมอาจารย์อืม
นะ ใช่ ครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องที่ได้เงินของการกู้เนี่ยไปขอให้ไปต่อยอด
ครับ ครับ
เพื่อไปทำทุนในการลงทุนต่างๆให้มันเพิ่มพูนขึ้นมามันจะได้ประโยชน์
อืม แล้วอาจารย์ถ้าเกิดว่ามีคนถามผมว่าถ้าไม่เป็นสมาชิกพรรคอ่ะจะได้ไหมครับอาจารย์
ได้ทุกครัวเรือนเลย
อื
ทุกครัวเรือนเลย
ม อืม
นะฮะ ไม่ว่าขอให้คุณเป็นคนสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับอื
มีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านซึ่งเป็น
ม อืมเป็นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน คุณได้ทุกครัวเรือนเลย
อืม ได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
ถูกต้องนะฮะ
อ๋อครับผมก็มีคนถามผมว่าอาจารย์ว่าเอ้ย จริงหรือเปล่าวะแล้วรัฐบาลจะค้ำประกันเอาง่ายว่า เราต้องมีอำนาจก่อนใช่ไหมอาจารย์ถึงทำได้
ใช่ คือว่าถ้าเกิดใครจะเข้ามาในด้านนี้
ครับ
ก็อยากจะให้สนับสนุนพรรคเราเข้าไปบริหาร
ครับ อืม
แล้วเราก็จะได้เอาไอเดียนี้ไปพูดในสภา
อืมเอานโยบายนี้มาทำ
ใช่นะฮะแล้วเงินทุนเนี่ยเอามาจากไหน
อืม ครับ
เราก็มีธนาคารของรัฐบาล
ครับผม
ที่จะมา support
อื
นะฮะ
ม
เราไม่ใช่ว่าเรา จะมีเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เรามีอยู่แล้วล่ะ
อืมอืมอืม อืม
นะกับธนาคารซึ่งธนาคาร อย่างเช่นกรุงไทยเนี่ย
ของรัฐ ของรัฐครับอืม
เขาก็มี รัฐบาลการันตีอยู่แล้ว
อืมก็เอาง่ายว่ารัฐบาลค้ำประกันครับผมเออ
ใช่ค้ำประกัน
ครับ
แล้วคุณไม่ต้องมาให้ใครมาค้ำประกันเลย
อืม ครับผม
นะ
ไม่ทวงไม่ถามสักคำ
ใช่
ว่าคุณจะไปทำอะไร
ถูก
ขอหนึ่งคะแนนเสียงไหมอาจารย์
ใช่นะแล้วตอนนี้อยากจะให้ทุกท่านที่ได้ไปเนี่ยให้ไปต่อยอด
<laughs> อ่าครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปกินเหล้าเล่นการพนันมันหมดพอมันหมดมันก็สูญเปล่า
อืมครับ ครับผมอืมก็เอามาทำมาหากินครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะ แต่มันก็อาจจะมีบ้างแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์คงน้อย
ครับ น้อยนะครับครับอืม
นะเพราะว่าในช่วงนี้ทุกคนก็ ปากกัดเท้าถีบ
ครับ
นะฮะอันนี้แล้วอีกนโยบายหนึ่งของผมนะที่ผมคิดเนี่ยผมอยากจะช่วย
ครับ
นักเรียน
ครับ
นะฮะ ซึ่ง ผมได้สัมผัสมาเนี่ยบางคนเนี่ยเด็กๆไม่มีเงินค่ารถ ค่าเรือ
อืม
ค่าอาหาร
อืม
มาทานที่โรงเรียนนะก็มาแบบยากจนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะต้นทุนน้อย เสร็จแล้วก็เรียนไม่จบก็ต้องลาออกไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ค้าขาย
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับ
ผมพิสูจน์ได้เพราะผมสัมผัสมานะฮะก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้มีอนาคต
ครับ
อย่างคนอื่นที่มีฐานะ
อืม
เพราะว่าอย่าลืม คนที่ต้นทุนน้อยเนี่ยแต่มันสมองเนี่ย อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นหมอเป็นอะไรได้แต่เขาไม่มีโอกาส
อืมอืมอืม อืม ไม่แน่ ครับครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้ผมเล็งเห็น
อืม
บางทีผมได้สัมผัสเนี่ยผมก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
อืม
นะฮะว่าเออชีวิตคนเราทำไมมันเป็นอย่างนี้
อยากเรียนแต่ไม่มีเงิน
ใช
ค่รับอืม
นะฮะอยากเรียนแต่ไม่มีเงิน
แล้วพรรคเราจะ support ไงช่วยไงครับอาจารย์นโยบายอาจารย์
นั้นนโยบายของผมผมก็จะ คือ หาโอกาสนะเข้าไปประชุมกับทางรัฐบาลเนี่ยทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยเรียนฟรีหมดเลย
ครับ อื
นะเรียนฟรีแล้วเราก็จะเอาสมาคมนะสมาคมครูผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าเนี่ย
มครับ อืม
ช่วยกันหาเงินในการจัดงาน
อืมอืม อืมอืม
และก็เอาเงินเนี่ยมา support ในด้านของทุนการศึกษา
คือเราระดมทุนได้
ใช่ระดมทุนได้แน่นอนนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
ผม ความคิดของผมว่ามันเป็นไปได้
อืมอืมอืม
นะฮะ อย่างนี้แล้วเราไม่ต้องมีการไปเรียกแป๊ะจงแป๊ะเจี๊ยะมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นโรงเรียนของรัฐบาล
อืมอืม อืมอืม
เราทำเพื่อ ประเทศชาติและประชาชนและเพื่อเด็กๆนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะซึ่งทุกวันนี้ค่าครองชีพมันสูงนะค่ารถค่าเรือเนี่ยผมว่า
เพื่อเด็กๆเพื่อเด็กๆอืมครับ ครับ
วันหนึ่งเดี๋ยวนี้ร้อยไม่อยู่แล้ว
อืมค่าเดินทางออกบ้านก็ไม่รู้เท่าไหร่อาจารย์นะเออเออ
ถูก ครับผมนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาสัมภาษณ์ผมสามารถที่จะโอเพน
ครับ อืม ครับ
นะว่า ไทำลายนะที่เกิดมาเนี่ยที่ผมได้มองเห็นมันเป็นยังไง
อืมอืม
นะฮะ
จริงๆเงินมันหาได้อาจารย์
เงิน
เออมันหาได้อืม
มันหาได้แต่เราจะต้องช่วยกัน
ใช่ครับอืม
นะแต่พรรคของเราเนี่ยพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยช่วยเต็มที่เลย
ครับผม
นะฮะเป็นนโยบายที่เราไม่ว่าใคร
ครับ
เราจะ สนับสนุนนะสิ่งที่ดีๆเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับ
เป็นทางเลือกใหม่ของประชาชนครับอาจารย์
ใช่
ครับอาจารย์ฝากนิดนึงอาจารย์เขตไหนนะครับอาจารย์
ผมเขต6ฮะ
เขตหัวครับ
เขต6บางใหญ่
บางใหญ่นะครับ
ทุกตำบลเลย
ทุกตำบลเลยครับอย่าลืมเลือกอาจารย์
ครับผม จังหวัดไหนจังหวัดไหนครับ จังหวัดนนทบุรี
จังหวัดนนทบุรีเขตหก
นะฮะแต่เบอร์ยังไม่ได้นะ
เบอร์ยังไม่ได้นะครับ
ต้องสมัครวันที่3ก่อน
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจารย์ครับ
นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
และส่วนเขต6นี่นะฮะก็จะมีอำเภอบางใหญ่นะทุกตำบลมีตำบลบางเลนบางม่วงบ้านใหม่บางแม่นางบางใหญ่ตำบลเสาธงหิน
ครับ ครับ อ๋อครับผมโอ้เยอะนะอาจารย์นะเยอะนะอืม
นะฮะ เยอะฮะ อันนี้มี มี ในเขตของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีทั้งหมด8เขต
ครับครับ
มีสสได้8คน
อ๋อเยอะครับเยอะครับ
นะฮะ 8 คนฮะเพราะว่า
อืม
นนท์ของเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นภูบาล นะคือนครบาลคาปูทร
โอ้ใหญ่มากอาจารย์ใหญ่มาก
นะฮะ แล้วผมคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยนะฮะอาจจะยุบจังหวัดนนท์ <laughs> อาจจะนะเป็นกทม
เหรอ
นะอาจจะเป็นไปได้นะฮะ
โอ้มันใหญ่มากอาจารย์
มันใหญ่ฮะตอนนี้นะฮะแต่ส่วนมากคนจากต่างจังหวัดมาติดใจจังหวัดนนท์กันมาซื้อบ้านอยู่แต่ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดนนท์เลย
อืม อืมอืม อืม ครับ
นะผมเกิดที่ตำบลไทรม้า
อ๋อครับผม
นะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแต่ตอนนี้ผมมามีบ้านอยู่ที่บางใหญ่
อืม ครับ
นะฮะ
ก็ฝากอาจารย์ไว้ในอ้อมใจครับภาคทางเรื่องใหม่ครับรักใครชอบใครไม่ว่าครับขอแค่ ครอบครัวละหนึ่งเสียง
หนึ่งเสียง
ครับผม
นะถ้าคุณอยากจะ สิ่งที่คุณต้องการตามที่ผมได้กราบเรียนประชาชนแล้วเนี่ยนะฮะก็เลือกพรรคเนี่ยทางเลือกใหม่โดยมีคุณราเชนตระกูลเวียง
ครับ ครับผม ทางเลือกใหม่ครับ <laughs> ครับผม
นะเป็นหัวหน้าพรรค
ครับขอบคุณครับ
นะฮะแล้วก็ มีคณะกรรมการของ
ครับ
พรรคเนี่ยเข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะและรู้สึกว่ามีจิตอาสา
จิตอาสานะครับอาจารย์ครับผมครับ
ใช่ใช่นะก็ขอฝากไว้ด้วย
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะ ขอกราบขอบคุณล่วงหน้าครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ